โซโบสไลพังสกอร์แรกในสีเสื้อหงแดง ถนัดเท้าไหนต้องไปถามคุณแม่ หงกำชัยแถมคลีนชีตอัดวิลล่า3-0 ค่อยยังดีอ่ะกินน้ำอร่อยเลย <laughs> บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย
ลื่นสไลด์นิดนึงแต่เตะโดน
ลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ครับ เจอวิลล่าแล้วได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับ 2 นาที 43 วินาที จากการสังหารของโดมินิกโซโบสไล
โอ้ซ้ายลูกนี้
กัปตันทีมชาติฮังการีครับ
พุ่งเป็นเส้นตรงครับเอมิ
กลายเป็นขวัญใจคนใหม่
โอกาสเห็นบอล
ของแฟนๆที่แอนฟิลด์ไปแล้ว นี่คือประตูแรกครับที่เขาทำได้ให้กับลิเวอร์พูล
เสาเข้าไปเลย
โอ้โห กดด้วยซ้าย โซโบสไลเนี่ยโดยปกติถนัดขวานะครับ
เข้ามา
แต่กดซ้ายลูกนี้เนี่ย
ก็สกัด
ถนัดเท้าไหน
เขตโทษแล้วครับ
ต้องไปถามคุณแม่แล้วล่ะครับ โอ้โห ลูกนี้เนี่ยแม่นยังกระต่อง จากนั้นครับลิเวอร์พูลได้ประตูที่ 2 ในนาทีที่ 21 นะครับ ดูลูกนี้ของอเล็กซานเดอร์โนจ่ายลูกนี้คงโค้งขึ้นมาซาร่าตวัดเข้ามานุนเยสซัดชนเสาแล้วลูกนี้เข้าประตูตัวเองครับแมตตี้แคชโอ้โห โชคร้ายจริงๆครับ สกัดลูกนี้เข้าประตูตัวเองไป
เข้า
โอ้โหแต่ว่าลิเวอร์พูลทำช็อตนี้ขึ้นมาได้แบบสุดๆไปเลยนะครับ ดูตวัดเข้ามานุนเยสซัดชนเสาแล้ว
แล้วก็
pinball ครับ
ครับ
มันกระเด้งมาแล้วก็
วอลเล่ตาม
โอ้แมตตี้แคชดวงแตกครับลูกนี้ 2-0 ไปเลยครับ
แคสที่
แม่นุนเยส
วิ่งเข้ามา
ยิ้มร่าเลย จากนั้นลิเวอร์พูลมาได้ประตูปิดท้ายครับ นาทีที่ 55 โมฮาเหม็ดซาลาห์ยิงลูกนี้เข้าไปได้สำเร็จครับ
โอ้
ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บ 3 คะแนนสำคัญครับในเกมนี้
ดาวิน ก่อนครับ เต็มแต่ว่า
ลงสนามไปแล้วทั้งหมดเนี่ย
ทางไปเสาสอง
4 นัดนะครับ
วิ่งตัดเข้ามา
ลิเวอร์พูล
จ่อพอดีเลยครับ
ได้ไป 10 คะแนนครับ ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 1
จังหวะต่อเนื่องครับ
ซาร่ายิงลูกนี้เนี่ยหัวฟูเลยครับ
ตัวไปถึงระดับ
เนี่ยเปิดเข้ามาแล้วมงพอดีเลยครับ แล้วซาร่าเข้ามาที่จุดนัดพบครับ ลูกนี้เนี่ยเช็ดเข้าไปครับแอสซิสต์โดยดาร์วินนูนเยส
ก็นับว่าเป็นแอสซิสต์ของดาวินนูนเยสด้วย
แล้วก็ 3-0ครับลิเวอร์พูลสยบแอสตันวิลล่าไปได้
สถิติส่วนตัวของเขาในการดวลกับวิลล่า
ภายหลังการแข่งขันครับเยอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูล
คือประตู
กล่าวชื่นชมผลงานของลูกทีมครับที่กำลังสร้างบทบาทและค่อยๆเจริญเติบโตกันขึ้นมาครับหลังจากที่เอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้3-0 คล็อปป์บอกว่า มันเปรียบเสมือนวลีของฟุตบอลเลย เมื่อคุณได้ประตูแรกเร็วเนี่ย มันช่วยให้คุณทำในสิ่งที่ต้องการได้อยู่เสมอเลย <laughs> ทุกอย่างเนี่ยได้มาจากการฝึกซ้อม โดยเฉพาะประตูของโซโบสไลเขาเป็นตัวที่อันตรายมากเลยครับ เสียงหล่อมากเลยครับเขาก็บอกว่าเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ประตูขึ้นนำเร็ว ทุกอย่างอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราให้ความเคารพต่อแอสตันวิลล่าแล้วก็การทำงานของอูไนอาเมรี่หลายๆทีมเนี่ยต้องเจอกับความยากลำบากครับในการดวลกับวิลล่า แต่วันนี้เนี่ยพวกเราทำได้ดีจริงๆนะครับ เราแข็งแกร่งมาก และนี่คือสัญญาณที่มันบ่งบอก ถึงว่าเราสามารถทำมันได้ แกนหลักคนสำคัญในฤดูกาลที่แล้วไม่ได้อยู่ในสนามในวันนี้ ทั้งเจมส์มิลเนอร์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย หรือแม้แต่เฟอร์จิลฟันไดที่ติดโทษแบน คล็อปป์ก็บอกว่าเราต้องปล่อยให้ผู้เล่นเนี่ยได้เติบโตได้มีบทบาทใหม่ วันนี้ผมก็ได้เห็นเนี่ยในฟอร์มระดับท็อปที่พวกเขาได้แสดงออกมา <laughs> คล็อปป์ก็บอกแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าทุกคนมีความตั้งใจช่วยกันเล่นเกมรับ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการครับ และเราสามารถครองบอลได้ดีมาก ทุกอย่างมันผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ไม่ได้มีการรีบเล่นอะไรมากเกินไปครับทำทุกอย่างไปตามจังหวะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เราเป็นผู้ชนะในเกมนี้ อย่างไรก็ตามครับคล็อปป์บอกว่า อาการบาดเจ็บของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งสวมปลอกแขนกัปตันทีมในวันนี้นะครับคล็อปป์บอกสัญญาณตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเขาเป็นอะไร แต่ว่าเขาบอกผมนะครับว่าเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เราก็หวังว่าจะไม่รุนแรงครับ แต่ที่แน่ๆอเล็กซานเดอร์โนต้องเข้ารับการสแกนครับ และนี่คือไฮไลท์และเบื้องหลังเกมครับ ทางบีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะพิทิศเอ้ย ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID